เดี๋ยวมาเจอกันในส่วนของการเขียนโปรแกรม Scratch อีกสักหนึ่งเกมนะคะ วันนี้มาเป็นในส่วนของเกมยิงนะคะกระสุนนะคะ โดยเงื่อนไขของวันนี้ก็คือจะมีตัว Rocket Ship นะคะ ไว้ยิงนะคะ แล้วกดปุ่ม Space Bar เอาไว้ปล่อยกระสุนนะคะ แล้วก็ ควบคุมทิศทางโดยปุ่ม Arrow ซ้ายขวานะคะ แล้วก็เก็บค่าคะแนนนะคะ ก็คือยิงโดนก้อนหินที่หล่นลงมานะคะ ก็จะได้คะแนน แต่ถ้าโดน สัมผัสกับก้อนหินก็จะจบเกมนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นดูกันนะคะ ปล่อยกระสุนนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าโดนก้อนหินก็จะมีเสียงนะคะ แต่ถ้าสัมผัสก้อนหินปั๊บตายเลยนะคะ จบเกมนะคะ ก็จะได้สกอร์มา2คะแนนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ อีกสักรอบค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราควบคุม ความเร็วช้าของก้อนหินนะคะ ถ้าอยากให้ง่ายก็ให้ก้อนหินเขาลงมาช้าๆนะคะ อันนี้จะไม่มีการควบคุมเวลานะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะคะไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็ในส่วนของตัวละครนะคะ ก็จะมีอยู่ 4-5 ตัวนะคะ จริงๆก็มีอยู่แค่3ตัวนะคะ เพราะว่า เล่นกันอยู่แค่นี้ แต่ว่าก้อนหินเราเพิ่มจำนวนมาให้นะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ยิงได้เยอะขึ้นนะคะ ตัวสำคัญก็จะมี Rocket Ship นะคะ มี Bullet นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นกระสุนที่ออกมานะคะ แล้วก็มีล็อกนะคะ ที่ต้องโรยตัวลงมานะคะ เสร็จแล้วก็จะมีฉากนะคะ ฉากที่เป็น ท้องฟ้านะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนคำสั่งกันนะคะ ในส่วนของ Rocket Ship นะคะ ก็จะเขียนอยู่ประมาณ2ชุดนะคะ ชุดแรกก็คือต้อง เช็คค่าสกอร์ แล้วก็รันตำแหน่งตัวเองว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ใช้ปุ่ม ซ้ายขวาในการควบคุมทิศทาง แล้วก็ บังคับให้มีการเล่นเพลงตลอดเวลานะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วตัว bullet นะคะ ตัว bullet ก็คือตัวกระสุนนะคะ ตัวกระสุนจะเขียนควบคุมก็คือ ให้เขาวิ่งตาม ตัว Rocket Ship ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วก็ปล่อยกระสุนออกมา ซึ่งคำสั่งตัวนี้วันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ต้องหาให้เจอนะคะ กด Space Bar แล้วให้ปล่อยกระสุนออกมานะคะ เสร็จแล้วพอ touching กับ ขอบข้างบนนะคะ ก็ให้หายไปนะคะ ให้วนกลับมาที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้วิ่งตามกระสุนตัว Rocket Ship นะคะ คือ Rocket Ship ตรงไหนกระสุนก็จะออกตรงนั้นนะคะ ประมาณนี้ ส่วนในส่วนของ Rock นะคะ ก้อนหิน ก้อนหินนี่เราก็ต้องตั้ง ให้เขาหมุนตลอดเวลาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เมื่อสัมผัสกับ เขาเรียกว่าอะไรกระสุนนะคะ ก็จะมีเสียงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมา รัน ตำแหน่งลงมานะคะด้วยระยะทางที่ลงมาช้าหรือเร็วนะคะ ประมาณนี้ พอสัมผัสกับ bullet ก็คือกระสุนก็จะได้คะแนนนะคะได้คะแนน โอเคประมาณนี้นะคะก็จะ เขียนโค้ดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะวันนี้เด็กๆก็ให้ตั้งใจนิดหนึ่งนะคะ โอเคไปทำกันนะคะส่วนตัว rocket ตัวที่2ที่3เดี๋ยวเรา คัดลอกได้นะคะ duplicate ออกมาแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวไป เริ่มต้นกันใหม่นะคะก็คือ new นะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะตัวละครแมวเราไม่ใช้นะคะเสร็จแล้วก็ไปที่ backdrop นะคะ ไปเพิ่มฉากท้องฟ้า sky นะคะ ไปที่ space นะคะ space ก็จะมีในส่วนของ star นะคะกลุ่มดาวนะคะ space backdrop นะคะก็ ตัวสีขาวก็ไม่ต้องใช้นะคะก็ให้เหลืออันเดียว วันนี้เราก็จะไม่ได้ทำอะไรกับฉากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ฉากพื้นเฉยๆนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวละครนะคะไปที่ sprite นะคะชุด sprite ก็จะมีส่วนของ ก้อนก่อนนะคะใส่ bullet กระสุนของเราเดี๋ยวมาปรับขนาดนะคะ ไปที่ save ก่อนค่ะถ้า ระบบของเราเขาไม่ให้ทำอะไรสักทีนะคะก็ให้ save นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ save เกม ยิงกระสุนแล้วกันนะคะ save ไปก่อนค่ะเดี๋ยวเขาจะให้เราเปลี่ยนนะคะ50 ส่วนใหญ่ไปนะคะ20โอเคสักประมาณนี้นะคะกระสุน ทีนี้ไป Rocket Ship นะคะ Rocket นะคะ Rocket Ship นะคะ ปกติแล้วจะอยู่ในส่วนของ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ Rocket Ship นะคะถ้าไม่มีคำค้นนะคะ ภาษา Rocket นะคะ Rocket Ship ก็จะมีมาแล้วนะคะก็คือ Rocket Ship เลือกมาค่ะ อีกอันนึงค่ะไปที่เมื่อกี้เลยนะคะ ไปที่ Rock นะคะ OCK นะคะเมื่อกี้เลยโอเคได้มาแล้วนะคะทีนี้มา ลดขนาดกันนะคะก็ สัก50ก้อนหิน50นะคะตัว Rocket Ship นะคะก็สัก30ได้ไหมโอเคประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูตำแหน่งว่าเราจะให้เขาอยู่ตรงไหนนะคะ กระสุนก็เช่นเดียวกันนะคะก้อนหินนะคะถ้าอยากได้ ตัวใหญ่กว่านี้ก็เดี๋ยวเพิ่มนะคะประมาณนี้น่าจะพอ ทีนี้เราได้วัตถุแล้วนะคะได้ฉากแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนคำสั่งกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนให้กับ ตัว rocket ship นะคะ rocket ship ก็จะมีในส่วนของการเล่นเสียงตลอดเวลา แล้วก็ไปเช็คค่าสกอร์ แล้วก็มีการ เคลื่อนที่ด้วยปุ่มนะคะ เดี๋ยวไปที่เคลื่อนที่ก่อนละกันนะคะ rocket ship rocket rocket ไม่ใช่ล็อกนะคะ rocket นะคะ ตัว rocket นะคะ costume เขาก็จะมีหลายท่าเนาะ แต่อย่างที่บอกว่าเราจะใช้แค่ท่าไหนนะคะ สมมติว่าอยากได้ท่านี้นะคะ ท่าอื่นไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลบทิ้งได้ แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้ก็ใช้เหมือนเดิม ลบทิ้งก็ได้ค่ะ จะได้ไม่วุ่นวายนะคะ ก็มาที่ปักธงเขียวก่อนค่ะนะคะ เริ่มต้นการเล่นแล้วให้ทำอะไรนะคะ เราก็จะมาที่ set score ก่อนเลยนะคะ ก็ variable score นะคะ เริ่มต้น score ก่อนเลยก็ได้นะคะ set score เลยค่ะ set score เป็น0นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้เขาอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ตำแหน่งเนี้ย x ขอให้เป็น0นะคะ เป็น0เริ่มต้นที่0ส่วน y ก็อยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าจะให้ตรงกลาง ตรงไหนว่าตรงนี้นะคะ x มันต้องเป็น0เนาะ ส่วน y นะคะ y ก็อย่างไงอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เซตค่าเข้าไปได้นะคะ แล้วแต่ แต่ขอ x เป็น0นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วก็มาที่ go to x y ค่ะ รันไว้เลยนะคะ ให้เขาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ หรือจะบอกว่าเป็น 155อยู่ตรงไหน 155 นะคะ ก็ไม่ได้ต่างนะคะ ก็อยู่ที่เรานะคะ เสร็จแล้วไปที่การควบคุมตลอดเวลานะคะ forever เพื่อที่จะให้เขาต้องควบคุมด้วยแป้นพิมพ์นะคะ ก็คือปุ่ม arrow ซ้ายขวานะคะ ก็ไปที่ if นะคะ if อะไรนะคะ ก็คือเมื่อกดปุ่ม sensing นะคะ ก็คือ key นะคะ ปุ่มอะไรก็ในที่นี้ก็จะเป็นปุ่ม right นะคะ ปุ่มขวานะคะ จะซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เขาเคลื่อนที่นะคะ ก็คือ change ค่า x นะคะ change x นะคะ ถ้าไปทางขวานะคะ ค่าจะเป็นบวกนะคะ ถ้าไปทางซ้ายค่าจะเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคลิกขวา duplicate เลยนะคะ ก็เอามาแปะเป็น if ตัวที่ 2 แล้วก็เปลี่ยนจาก right นะคะ เป็น left left ก็ต้องค่าเป็นลบนะคะ ก็จะ เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็มาทดสอบนะคะ ระยะ 10 ก็คือการเคลื่อนที่ไป ได้ไกลแค่ไหนนะคะ ก็ลองปรับดูนะคะ เคลื่อนที่ได้แล้วซ้ายขวานะคะ ต่อไปค่ะเราก็เดี๋ยวเล่นเพลงมาเล่นทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปที่ตัว bullet นะคะ ไปล็อกก่อนก็ได้ค่ะ ไปก้อนหินเนาะ ก้อนหินให้เขาลอยลงมานะคะ ลอยลงมาแล้วก็ เดี๋ยวไปสัมผัสกับ bullet นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว bullet จะเขียนค่อนข้างยาวนะคะไปที่ก้อนหินให้เขาลอยลงมานะคะ ก็ไปที่เหมือนเดิมค่ะ ไปที่อีเวนต์นะคะ ปักธงเขียวนะคะ ให้เขาลงมาในตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ ก็ต้องมาที่ go to random นะคะ ตำแหน่งไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นค่า y ค่า y ก็คือข้างบนนะคะ set y นะคะ set y ให้อยู่ด้านบนก็คือ 180 นะคะ ก็เปลี่ยนค่าเป็น 180 เสร็จแล้วให้เขาทิ้งดิ่งลงมานะคะ ก็คือ forever ตลอดเวลานะคะก็คือปรับระดับตัวเองลงมานะคะ ก็คือ change y นะคะ เปลี่ยนระดับตัวเองลงมานะคะ change y ลงมาในระดับเท่าไหร่นะคะ ก็ติดค่าลบนะคะ ถ้าเขาลงมาช้าก็ตัวเลขน้อยนะคะ สัก-3ก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เขาบอกว่าถ้าลงมาจนถึงต่ำสุดนะคะ ต่ำสุดก็คือ-180ให้เขากลับไปขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือกลับไป random ตัวเองมาใหม่ ก็คือไอ้สองคำนี้นะคะ go to นะคะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะลอยลงมานะคะลอยลอยลอยอ่ะพอถึงข้างล่างเนี่ยเขาจะไม่เกิดใหม่นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาคำสั่งนี้ไปก่อนนะคะเอานี้ไว้ก่อนนะคะ go to random นะคะเราก็จะไปใช้คำสั่ง if นะคะ if ก็คือเงื่อนไขอะไรนะคะ เมื่อตำแหน่ง y เท่ากับ-180นะคะ ก็ไปที่ operator นะคะ เท่ากับนะคะ เมื่อตำแหน่ง y เท่ากับ100 -180นะคะ ก็คือค่าต่ำสุดข้างล่างนะคะตำแหน่ง y นะคะ ก็คือ y position นะคะ ตำแหน่ง y position เท่ากับ 180 -180 แล้วให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ให้เขา random กลับมาใหม่นะคะ ก็คือ random แล้วก็ไปเซตตัวเองอยู่ที่ 180 มาใหม่นะคะ ประมาณนี้พอเขาลงมาข้างล่างนะคะเขาก็จะขึ้นไปลอยมาใหม่นะคะ ไม่เห็นไปล่ะ <laughs> เดี๋ยวต่อนะคะ เดี๋ยวต่อนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปให้เขาสัมผัสกับ bullet นะคะ เสร็จแล้วให้ได้คะแนนนะคะเดี๋ยวไปต่อนะคะ if ใส่ if ต่อนะคะ if ใส่ if ต่อมาก็คือสัมผัสกับ bullet นะคะ สัมผัสก็ sensing touching นะคะ touching กับ bullet นะคะ ball ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน ball นะคะ เป็น bullet นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น bullet นะคะ ก็คือกระสุนนะคะ กระสุนตัวนี้นะคะกลับไปใหม่นะคะ bullet เขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเมื่อสัมผัสกับ bullet แล้วให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ต้อง change score นะคะ ต้องได้คะแนนนะคะ change score ให้ได้เป็น 1 คะแนนนะคะ เสร็จแล้วเขาต้องกลับไป random ตัวเองใหม่เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ ก็ duplicate อันข้างบนนะคะ แต่ว่าอันข้างล่างเราไม่เอานะคะ กลับไป random ใหม่นะคะ แต่ให้ set y ไปที่ 180 เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ทิ้งตัวเองลงมานะคะ สัมผัสแล้วยังไม่เด้งตัวเองนะคะเดี๋ยวก็กลับไปแก้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ เมื่อ เดี๋ยวเราจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไร ทำให้มันหมุนด้วยนะคะเดี๋ยวไปเพิ่มอีเวนต์อีกหนึ่งตัวนะคะคือปักธงเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เขาหมุนตลอดเวลานะคะก็ไปที่ forever ไปที่ forever นะคะ เสร็จแล้วให้มัน turn นะคะก็คือหมุนนะคะ หมุนไปองกี่องศานะคะตอนนี้เราจะให้เขาหมุนสัก7องศานะคะเดี๋ยวดูว่าเขาจะหมุนไหมนะคะหมุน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 นะคะ ลงมานะคะก็จะวนกลับไปนะคะโอเค เสร็จแล้วถ้ามีการ touching กับ rocket นะคะ ก็คือแปลว่าถ้าสัมผัสกับ rocket แปลว่าเกมจะจบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขคือ if เมื่อสัมผัสกับ rocket นะคะ rocket ship ก็คือตัวนี้นะคะ ก็สัมผัส touching นะคะสัมผัส touching กับ rocket นะคะ จะให้เกิดอะไรขึ้นก็ต้อง stop นะคะก็ไปที่ control นะคะ stop all ก็คือจบเกมไปเลยนะคะ โอเคจะมีเสียงอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่เพิ่มได้นะคะถ้าไม่ใส่ก็ตามนี้นะคะ ลองเล่นดูค่ะ ถ้าเขาทิ้งตัวลงมานะคะ สุดขอบเขาก็จะไปรันมาใหม่นะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสกับตัว Rocket Ship เขาก็จะรันขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะโอเคประมาณนี้ ส่วนอยากได้ก้อนหินก้อนใหม่นะคะก็เดี๋ยว duplicate นะคะก็จะได้ก้อนหินก้อนใหม่นะคะ เสร็จแล้วเรามาปรับค่าตรงนี้ค่ะว่าให้เขามาช้าหรือมาเร็วนะคะ อีกสักก้อนนะคะเป็น3ก้อนนะคะ ถ้าอยากได้ช้าๆนะคะก็-2นะคะเขาจะค่อยๆรอมาช้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีก้อนหินให้เราเป็นศัตรูเราค่อนข้างเยอะนะคะหรือ จะเปลี่ยนองศาก็ได้นะคะ เปลี่ยนองศาให้เขาหมุนนะคะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะเดี๋ยวแก้ตรงนี้ แก้การหมุนก็ได้นะคะก็ ไปที่ turn หมุนถ้า15องศามันก็จะหมุนแบบนี้นะคะ หมุนสัก5องศา หมุนช้าๆนะคะก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะก็ปรับได้นะคะ มาเร็วมาช้าได้หมดนะคะก็อันนี้รู้สึก ประมาณสัก4ก็ได้ ประมาณนี้นะคะบางก้อนก็องศาเนี่ยถ้าสัมผัสกับ rocket เขาก็จะ stop นะคะโอเค เดี๋ยวไปเขียนกับ bullet ละค่ะทีนี้ bullet จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ไปที่อีเวนต์ค่ะปักธงเขียวนะคะ ธงเขียวมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เขา ปล่อยกระสุนตามที่ ตำแหน่ง ของ Rocket Ship อยู่นะคะก็อันดับแรกก็คือ ให้เขาอยู่ให้เขาหายนะคะ หายไปก่อนนะคะ ไปที่โชว์นะคะ ก็ให้หายนะคะ ทีนี้ตำแหน่งที่เขาจะอยู่นะคะ เขาต้อง อยู่ไปตามตำแหน่งของ Rocket Ship นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ go to xy นะคะ go to x และ y นะคะ เอาไว้ก่อน hide ก็ได้นะทีนี้ตรงตำแหน่ง x กับ y นะคะ เราต้องไปรันตาม Rocket Ship นะคะ Sensing ก็คือต้องไปตามตำแหน่งของ Rocket Ship นะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นคำว่า backdrop นะคะ ตรง state เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Rocket Ship ก่อนนะคะเนี่ยแล้วเราก็ ดึงตัวนี้เข้ามาไว้ในวงกลมนะคะ จาก backdrop นะคะ ให้เป็น คำว่า x position นะคะ ก็คือตำแหน่งของ rocket ship นะคะ แล้วก็ทำการ duplicate ได้นะคะ เสร็จแล้วเอาไปไว้ใน ตัว y นะคะ เปลี่ยนตำแหน่ง x เป็นตำแหน่ง y นะคะ ซึ่ง คำสั่งนี้ก็หมายความว่าให้เขาวิ่งตามนะคะ วิ่งตามค่า x y ของ rocket ship นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะใช้บ่อยนะคะ ก็คัดลอกมานะคะ ประมาณ 2 ตัวนะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใช้ ทีนี้ทำอะไรต่อนะคะ เราก็ต้องมาควบคุมตลอดเวลานะคะ forever นะคะ เสร็จแล้วใช้ปุ่ม key space นะคะ ก็คือเคลื่อนไขมาก่อนนะคะ if เมื่อกดปุ่ม space bar นะคะ ให้กระสุนออกนะคะ ก็ไปที่ sensing นะคะ key นะคะ key space นะคะ กด space bar แล้วให้ทำอะไรนะคะ ก็ต้อง วิ่งตามตำแหน่งนะคะ go to xy นะคะ ซึ่งเป็นค่าของ ตัว rocket ship นะคะ เสร็จแล้วให้โชว์นะคะ ต้องโชว์เพราะว่าเมื่อกี้เราซ่อนเขาไว้อยู่นะคะ ไม่งั้นเขาจะออกพรวดพราดนะคะ ก็ไปที่โชว์ ก็ต้องให้โชว์ออกมานะคะ เสร็จแล้วให้ทำจนกว่านะคะ จะ คือกระสุนเขาจะวิ่งออกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะชนขอบนะคะ พอชนขอบแล้วก็ให้เขา หายไปประมาณนั้นนะคะ ก็คือกลับมา random ใหม่ที่ตัวนี้นะคะ ก็ต้องทำให้เขาไป touching edge นะคะ ก็ repeat until นะคะ repeat until นะคะ ไปจนกว่าจะสัมผัสกับขอบนะคะ sensing สัมผัสกับขอบนะคะ mouse pointer เปลี่ยนเป็น edge นะคะ ก็คือขอบข้างบนนะคะ เมื่อสัมผัสกับขอบแล้วให้ทำอะไรนะคะ ก็ให้กลับ point in direction 0 นะคะ ก็คือให้เขาวิ่งตรงไปข้างบนนะคะ ตำแหน่ง ไปที่ตำแหน่งนะคะ ให้เขาวิ่งตรงไม่งั้นเดี๋ยว ตำแหน่งเขาจะเป๋นะคะ ก็คือจากตำแหน่ง 90 ตรงนี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปทางขวานะคะ ก็ปรับให้เป็น0นะคะ ก็คือวิ่งตรงขึ้นไปข้างบนนะคะ เสร็จแล้วก็การเคลื่อนที่ให้เขาเคลื่อนที่ไปช้าหรือเร็วนะคะ ก็สัก 30 แล้วกันนะคะ จะได้แรงๆนะคะ เดี๋ยวปรับดูนะคะว่าตรงนี้จะเท่าไหร่นะคะ พอขึ้นไปแล้วให้ทำอะไรนะคะ ก็ต้อง เอา go to กลับมาใช้นะคะ ก็คือกลับมา random ตำแหน่งตัวเองใหม่นะคะ ก็ ให้มาท้าย if นะคะ เสร็จแล้วก็ให้หายไปเหมือนเดิมนะคะ หายไปนะคะ หายไปจนกว่าเราจะกด space bar นะคะเอาไปไว้ตรงนี้นะคะ ลองดูค่ะ กด space bar นะคะนี่ ก็จะมีกระสุนนะคะ ซ้ายขวานะคะนี่กระสุนออกแล้วนะคะ ซ้ายขวากระสุนออกนะคะเนี่ยเห็นไหมได้แต้มด้วยเห็นไหมเรียบร้อยนะคะเนี่ย ง่ายมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเสียงนะคะ สมมติว่าเราสัมผัสสัมผัสก็จะเกมจบนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะง่ายเนาะเมื่อกี้ทำไมเหมือนเราเขียนยากๆ <laughs> ก็เดี๋ยวการเป็นการทบทวนนะคะ เดี๋ยวจะงงนะคะ Rocket Ship นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเสียงในการเล่นนะคะ เพิ่มเสียงในการเล่นก็มาที่อีเวนต์นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Forever นะคะ จะให้เขาเล่นตลอดเวลานะคะ เล่นเสียงอะไรนะคะ ก็ play sound until นะคะ เพราะว่าการเล่นจนกว่าจะจบนะคะ ก็คือวนไปวนมานะคะ ก็ไปเลือกเสียงนะคะ sound sound ที่ได้มาจะเป็นเสียงเลเซอร์นะคะ ซึ่งเราไม่เอานะคะ เป็นเสียงเล่นเกมนะคะ รู้สึกเราจะชอบเพลงนี้มากเลยนะคะ Dance Magic นะคะ ลองอันอื่นบ้าง อันไหนดีอะ อันไหนดีที่มันเกี่ยวกับ ยานอวกาศ ดูจะไฮเทคเหลือเกิน อลังการ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าดังไปนะคะ ก็ ลดเสียงนิดนะคะ เวลาเขาเล่น จะได้ไม่ดังรบกวนนะคะ ก็ประมาณนี้ เราจะใช้เสียงนะคะ ที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือ movie 2 นะคะ ก็เลือก movie 2 นะคะทีนี้ พอเล่นเสียงได้ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเสียงตอนที่ เรายิงเขาได้นะคะ ก็คือเพิ่มเสียงตอนที่ rocket นะคะ เขาชนกับ bullet นะคะ เราก็ไปเพิ่มให้กับก้อนหินเนาะ โอเค ตอนได้แต้มนะคะ ตอนได้แต้มเนี่ย พอดีว่าเราคัดลอกไปแล้ว3ลูกนะคะ เดี๋ยวต้องไปเพิ่มให้หมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบก้อนที่2 ก้อนที่3 ก่อนนะคะ ก้อนที่1เขียนให้เสร็จก่อนนะคะ ก็คือ พอ touching กับ bullet แล้วต้องได้เสียงนะคะ ก็ start sound นะคะ ก็ มาที่ stop ก่อนนะคะ ไปที่ start sound นะคะ จะ change stop เล่นเสียงก่อนนะคะ sound ที่ได้มาจะเป็น pop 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 นะคะ ก็ ถ้าไม่อยากได้ sound pop ก็เพิ่มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอฟเฟก โอ้ อีกแล้ว เสียงอะไรดีคะ ยิงกระสุน เอาเสียงอะไรดี เสียงปิ้วก็ได้ค่ะ ปิ้วนะคะ เป็นเหมือนเสียงกระสุนนะคะ ทดสอบ แปลว่าเรายิงได้นะคะ ก็เป็นเสียงปิ้วนะคะ โอเค ทีนี้ก็คัดลอกได้ค่ะ duplicate นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ปรับค่าได้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้เขาลอยมาช้าหรือเร็วนะคะ องศาก็เปลี่ยนได้นะคะ องศา เสียงปิ้วมาเหมือนกันนะคะ โอเค ตัวหมุนองศาตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน องศานี่ให้เขาไป หมุนกลับด้านก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ duplicate นะคะ ก็ เอาสัก3นะคะ เสร็จแล้วก็ โอเค สัก3ตัวลองเล่นดูค่ะ โอ้โอ้ยังไม่ไปไหนเลย ก็จะมีเสียงนะคะ มีปิ้วปิ้วปิ้ว ลบก่อนค่ะ ลบก่อนค่ะ เดี๋ยวตายค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นแบบมีการควบคุมเวลานะคะ ก็สามารถตั้งค่าเวลาได้นะคะ แต่อย่างนี้ก็คือเด็กก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็สนุกไม่ต้องมีเวลามาจำกัด เขาก็จะเล่นได้ไปเรื่อยๆ โอเค น่าจะได้แล้ว โอเคนะคะ stop โอเค ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนโค้ดกันนะคะว่า อันดับแรกค่ะ Rocket Ship นะคะ ก็มาที่ การ set score นะคะ แล้วก็ run ตำแหน่งนะคะ ว่าให้เขาอยู่ตรงไหนนะคะ เสร็จแล้วมาควบคุมด้วยปุ่ม arrow นะคะ ซ้ายขวานะคะ ไปทางขวาเป็นค่าบวก ไปทางซ้ายเป็นค่าลบนะคะ เสร็จแล้วก็มาเล่นเพลงนะคะ เล่นเพลงประกอบไปในตัวนะคะ ส่วน bullet นะคะ จะเขียนยาวหน่อยนะคะ สำคัญของปุ่ม bullet ก็คือตัวตำแหน่งตรงนี้นะคะ x position ต้องวิ่งตามกับ rocket ship ค่า x ค่า y นะคะ แล้วก็ใช้ปุ่ม space bar เป็นตัวยิงนะคะ ก็รัน กระสุนไปตามตำแหน่งนะคะ ให้โชว์แล้วก็ให้ hide ไปนะคะ ก็ วิ่งตาม โอเค คำสั่งตัวนี้ก็เด็กๆก็ ดูให้ครบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนไม่ออกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ล็อกนะคะ ก้อนหินนะคะ ก็อันดับแรกก็ ต้องทำให้เขา ออกมาจากด้านบนนะคะโดย random ตำแหน่งลงมานะคะเซตค่าข้างบนก็คือ 180 นะคะเสร็จแล้วก็ให้เขาทิ้งตัวเองลงมาตามระยะทางนะคะช้าเร็วนะคะ เซตค่า y ไว้นะคะจนถึงข้างล่างค่อยกลับไปเกิดใหม่นะคะ เสร็จแล้วเมื่อสัมผัสกับ bullet ก็คือกระสุนนะคะก็เล่นเสียงนิดนึงแล้วก็ให้ค่าคะแนนนะคะเสร็จแล้วก็กลับไปเล่นใหม่นะคะก็คือกลับไปทิ้งตัวเองลงมาใหม่นะคะ สุดท้ายก็ต้องให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ หากมีการสัมผัสกับ Rocket Ship นะคะก็เป็นการจบเกมนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเติมระยะเวลาในการเล่นหรือจะเพิ่มเติมโค้ดตัวไหนก็เพิ่มได้นะคะก็ หวังว่าจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เด็กๆจะนำไป เรียนวิธีการเขียนโค้ดนะคะก็เป็นเกมง่ายๆนะคะก็ลองฝึกดูกันนะคะแล้วก็อย่าลืมบันทึกนะคะเซฟนะคะ เซฟไว้ที่ไหนนะคะก็ตั้งชื่อไว้นะคะเกมกระสุนนะคะก็เซฟได้เลยนะคะ ก็แล้วเจอกัน EP ถัดไปนะคะจะทำเกมอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ